สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อผมแม่พี่น้องปองปลายเบิร์สุขุสุคนเนาะสบายดีปลาลุงอานบ่าวน้องสาวทางภายในและต่างประเทศเด้พอพ่อกับบอวจอยเซนเกา่าเซนเคยตำมสมเนาะอีพี่นี่อ่าบ่าได้ไปถ่ายสาวๆหรือว่า ไปสะพานบุญเด้ออีพีนี้จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งวิถีชีวิตอของชาวเมืองนองท่านผู้ชมเนาะส้นเผ่ามังกรท่านผู้ชมเบิ่งเพิ่นไปตักน้ำกินช่วงหน้าแล้งเนาะบ่อนี้เขาเคยมาช่วงหน้าฝนแล้วท่านผู้ชมตอนนั้นเขานาเขียวงามเนาะน้ำก็งามแต่ว่าหน้าแล้งนี่ยังบ่ทันได้หู้จักว่ามันเป็น,ใน,ในอนะไรท่านผู้ชมเนาะโอเคเขาไปติดตามท่านผู้ชมกันเลยเนาะ เส้นทางที่เพิ่นนั้นออกมาตักน้ำหลายบ้านได้มาเอาน้ำนีธรรมสมเนาะสามบาทผมมาเอาน้ำบ่อนเดียวกันทงนุงนาแต่ว,ว่าทรงเป็นนานาแรงแล้วเนาะพุ้ดอยู่ฝนธรรมสมเสียงถึกลึกนองเลยคึกคืนขนาดเนาะนี่จูแล้วบ่จูเต็มแล้วเนาะเต็ม เต็มกระตุกเยเต็มกระตุกแล้วเต็มกระสอบเลยทีหลายคนเนาะอยู่นี่เนาะแต่ว่าขยะนี่เนาะขยะนี่สมบูรณ์ยเอาบรรชวนบรรชวนบรรชวนเซมไอ มีมานางน้อยคนมาล่างขวดอยู่นี่ดูด้วยตาด้วยัวกก็อยู่นี่เนาะ <c oughs> ล่างก็อยู่นี่ก <c oughs> ินก็อยู่นี่ <c oughs> ยังทะเลอาบอยู่นี่เนาะ กไปตักเล่าเลยคุณผู้ชมโอ้ยันไหนน่ากินเลยมันนกินยัวหันเลยแซ่บ่กินแซ่บ่ตักกินเน้ะตกพุ่นอาบน้ำอยู่พุนนาะโอ้ทางลลางทางอนามัยกันนเลยเนาะ นะว่าขยะนี่แหละท่านผู้ชมอ่ะโอ้โหซิบ่จักนางชว่านีบ่ตักนะ อยากแห้งลงหลายเติบเลยท่านผู้ชมเป็นกันเห็นบ่เน,นาะแสดงว่ามีคนมาตักหลายเลยน้ำก็เริ่มแห้งลงน้อยหน่อยนะจ๊ะตักตังไกของเราที่บอ่อปากบอ่ออันนี่พักกันยอดกล้องหมดได้เลยท่านผู้ชม ถ้ากันลบหน้าลบตานี่ยญาติก้องหมดแล้วน้ำมันก็แคชวาเลยดูดบอกต่อสิขอบคุทายดี

Ngoài phải ngoài lao bên này lắm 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 nhục lắm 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 à, à khoai nhấp ลายก็ลายขวดเลยท่านผู้ชมเอยอยกไอ้แห้งโอ้ยจกขี้ซอยเลยประมาณสามสิบขวดประไาณไ,ไปแล้วัทางนี้ได้ปะเนี่ยท่านผูน้ชม สุดุดเก่าออกไปสุดใหม่เขามาได้ท่านผู้ชมีมามมามาเติมกันเลยละเต็มอียละน้ำก็ขึ้นไวได้ท่านผู้ชมแป๊บเดียวนึ่เราจ้น้ำน้ำออกบอ่อแห้งขนาดน้ำออกบอ่อลายน้ำออกมาปดช่ว,วยด้วยนะผู้สาวได้จิงท่านผู้ชมเรากำลังตัรรกอยู่เนาะ ลกหนาลกตาหลีกไปหลีกมาอยู่เงโน้ดื่มเลยนะไงรูกหายยัดไปโอ้เด็ไปสมงต่น้อจะมาจะบ้านได้เน้องบ้านตำหลวงกูสาวเมื่อกี้นี่ก็บ้านตำหลวงบ่ะไม่มาตากายู่บ้านบุมีว่าน้ำบุมีว่าน้ำแบบนี้น้ำออกบ่อแบบนี้ มีกันพุ่นกึคือบ่ตักเอาอยู่พุ่นขางมานี่งโอ้รถรถจักมาบ่ฮอดบ่ไปบ่ฮอดบ่เจ้าเจ้าซื้อด้น้องจ้นะยังเอยนงยังคนงยัง จักจักตุ๊บเอามาเมื่อนี yup> ้นะจะเอามาจักตุ๊บเมื่อนี้ไม่ได้น้ำไม่ได้นับเอียัไก่เนี่ยยังตอบเราอยู่เนาะผูเมื่อกี้เี๋ยวมาตอบเลยมากำลางขวดไก่ขวดเหล้าเลยสมศมอยู่บ้านอยู่บ้านเจ้านี่รถจักไปบ่ฮอดเนาะหอดแต่ทางยากโอ้ฮอดแต่ทางยาก ตัวคุนก็มาใหม่เดี๋ยวเอาไปทำตั้งัหนก่อนนี่ครับมาตักน้ำีิจะถือมาจากตุกละอืมเีียยงงเบอร์น้บเจ้าก็มาตะบานมามาตะบานได้เจ้าตำวมันตำรวงสุดกันมาถ่ายน้ำไปตักน้ำกินมาก็ล่างแบบนี้แล้วสักสัก ยางมาบ่ลูือขิดรถจักรมาขิดรถจ,จักมาแล้วก็บยางลงมานานี่เนาะ,นะเอาขี้ดินทรายบ่ล่างห่ือไปเอาสไลด์บ่บ<า>เอาดินทรายเลยเนาะเอาดินทรายที่อยู่นี่แล้วกันส่วนหลัง là lợn ai, anh tact tact âm mưa kin này chắc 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 mưa mà chắc mưa mà chắc mua mặt tactic chắc mua mặt tactic chắc mua mặt เราล้างกินสะอาดเราเอาดินทรายล้างกุินทรายล้างต้องพุ่นก็ลางไรเขามาจะมาตักคำมาาด้แต่เป็นเริ่มสตอกดินแลาข้าเจ้าก็เล่งมาตักกิน ทางกินทางนั้นทางตักใส่ขวดทางกินพร้อมคนนะ่ะ <c oughs> เข้าแนมแนมมือตาเปล่ามีไซน์น้าไซน์ขับตันไงมือหนึ่งสามบาทมาตักถือว่านามหรือหลายหลายจเุเจ้อ ผู้ต้มผู้บ่อแล้วแต่ผสมบางคนก็ต so ้มก so ินบางคนก็บร <Okay. S 2> ิต้มเลยเมื่อกินเลยเจ้าเอาเมื่อเจ้าก็ต้มกินบ่หรือบริต้มหรือกินกินกินนิบเลยบ่กินเลยกินเลยรุ่งรุ่งี่รุ่งน้ำใหม่ ผูผูต้มผูบอนาะบางคนก็ต้มบางคนก็ไม่ต้มจะสวนร้ายจะจะกินเลยอ่ะละสวนร้ายสามบ้านมานมีบ้านตำลวงมีบ้านนาลงบ้านนากองมาตักกินเ่ยนะบ่ออื่นก็มีอยู่แต่ทุกวันละบรรทัดทางเนี้ย ตัวตะเว็นปล่อยลงมาแล้วเนาะก็คือวิธีความเป็นอยู่ของแม่พี่น้องชาวเขามังกรสมมติเนาะคนนี้ก็มารอ,อคิวท่นนี้ก็มารอคิวมัดเลยโอเคทำบุสมเนาะ อันนี่คือเรื่องราววิถีชีวิตของสาวเผ่ามังกรท่านผู้ชมเนาะแตาตอนที่เพิ่นมาตักน้ำกินน้ำใส่เนาะน้ำกินท่านผู้ชมสามหมู่บ้านมาตักอยู่บอ่อเดียวเนาะซึ่งเฮาเห็นแล้วก็บว่าเรื่องความสะอาดท่านผู้ชมเนาะเพิ่นบ่ค่อยรักษาความสะอาดลำกันโอ้ยเห็นแล้วก็เสียดายเนาะความสะอาดเป็นปัจจัยหลักแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บ,บ่อยๆเป็นจุดสำคัญ ขวดที่มาตักทิมสะไา้เลยเ,เห็นแล้วขาเนาะบาจักแนวสีวาแต่เห็นได้ไดเป็นวิธีของกะเจ้าเนาะทมสมนเนาะเด็ได้แต่บอกคนยุติแต่คนที่หัดฟังบอหรือแล้วแต่เพื่อนเนาะทมสมเนาะนี่คือเรื่องราววิธีชีวิตของพ่อแม่พี่น้องสาวเผ่ามังกงทรทมสมเนาะพบกันใหม่ในอีพีหนาเด้อเนาะขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านเด้อที่ให้การสนับสนุนและติดตามเสมอตลอดมาเนาะ पाएको लाइक आएर त पक्कमा आइने फेरि आज फेरि सम्भाइ